อีกหนึ่งโครงการที่เราอยากนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะวันนี้คือโครงการโคกหนองนาโมเดลเคยนำมาพูดคุยบอกเล่ากันหลายครั้งแล้วโคกหนองนาโมเดลคือแนวทางการทำเกษตรแบบให้ธรรมชาติเนี่ยเขาดูแลจัดการตัวของเขาเอง
ครับ
มีมนุษย์ไปรบกวนน้อยๆแต่ว่าไปรบกวนแล้วก็ไปจัดสรรพื้นที่ใช้ประโยชน์อย่างสมดุลเพื่อนำไปสู่การสร้างความยั่งยืนในพื้นที่นะคะล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีการอบรมพัฒนาวิทยากรเพื่อที่จะนำไปต่อยอดอย่างไรบ้างนะคะโดยโครงการโคกหนองนาโมเดลดำเนินการโดยกรมพัฒนาชุมชนค่ะจับมือกับภาคีเครือข่ายคนที่ทำเรื่องเดียวกันทั่วประเทศตอนนี้ปูพรมอบรมพัฒนาคนในทั้งระดับครัวเรือนหมู่บ้านและตำบลรวมถึงมีการจ้างงานด้วยนะคะอย่างเมื่อวันที่ 21 ถึง 25 ที่ผ่านมาที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีมีการอบรมผู้ที่อยากทำโครงการนี้เป็นรุ่นที่ 3 ค่ะซึ่งมีทั้งเด็กจบใหม่
ครับ
นักธุรกิจนักข่าวแบบพวกเราก็มีนะคะคือคนรุ่นใหม่อ่ะคุณผู้ชมเขาไปรวมตัวกันอบรมด้วย
อืม เข้าใจว่าโปรดิวเซอร์ของเราก็ไปอบรมมาด้วย
นะ ค่ะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้แนวคิดเรื่องโคกหนองนาโมเดลการทำกสิกรรมสู่ความยั่งยืนเนี่ยได้รับความนิยมมากคนสนใจเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าความมั่นคงความยั่งยืนในชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งบางครั้งเราอาจจะหาไม่ได้จากชีวิตที่เราดิ้นรนมีความสับสนวุ่นวายกับโลกทุนนิยมมากนักนะคะและตอนนี้เราก็มีตัวอย่างโคกหนองนาโมเดล มีดารามีเซเลบไปร่วมกิจกรรมด้วยอย่างดาราสองคนค่ะที่คุณผู้ชมถ้าบอกชื่อไปก็รู้จักดีนะคะหนึ่งในนั้นคือคุณบอยพิษณุกับคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรลงมือไปจริงๆเลยค่ะไปในพื้นที่โคกหนองนาโมเดลนะคะเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์มาฝากกันลองไปฟังดูค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแพนเค้กนะคะ ตอนนี้แพนอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่บ้านดู่นะคะ ก็มาที่ เขาเรียกว่า โคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งเป็นที่ตรงนี้เองคงต้องบอกว่าแรงบันดาลใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็มาจากพระอาจารย์สังคม แล้วก็อาจารย์ยักษ์ค่ะ แนวคิดตรงนี้นะคะ ก็คือเราอยากจะดำเนินรอยตามพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง การมีอยู่มีกินมีใช้อย่างพอเพียงนะคะ กับสิ่งที่เรามีอยู่ณทุกวันนี้เนี่ยเราก็เลย ได้มีโอกาสซื้อที่ตรงนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะทำโคกหนองนาดาราโมเดลนะคะ คืออยากให้รู้ว่าการมีโคกหนองนาเนี่ยจริงๆแล้วมันคือความอุดมสมบูรณ์อย่างที่สุดเลยทีเดียว การมีป่า3อย่างที่ให้ประโยชน์4อย่างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยที่มีทรัพยากรสมบูรณ์มากๆ ทุกอย่างมีอยู่ในมือเราหมดเลยเพียงแต่ว่าเราจะเห็นความสำคัญเขามากน้อยแค่ไหน และทำอย่างถูกวิธีหรือเปล่าพ่อมีวิธีที่สอนเราไว้มากมายนะคะ อยากให้ น้องๆ พี่ๆนะคะ ชาวบ้านในตรงนี้เนี่ยได้เห็นความสำคัญในเขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีตรงนี้ว่าเราจะทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ยังไงค่ะ ก็ฝากถึงนะคะเรียกว่าสมาชิกไทย EU Set นะคะ จริงๆแล้วก็คงต้องให้กำลังใจทุกๆคนที่กำลังดำเนินทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ค่ะแพนเชื่อว่าทุกคนก็เรียกว่ามีทั้งทุกหลากหลายความรู้สึกนะคะ ยังไงก็ให้กำลังใจทุกๆคนอย่าเหนื่อยอย่าท้อกับการทำสิ่งที่ ตัวเองต้องรับผิดชอบกันนะคะ
สวัสดีครับผมบอยพิษณุครับผมตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่โคกหนองนาดาราโมเดลที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ปีนี้ผมจะมาอัปเดตครับว่า1ปีผ่านไปโคกหนองนาดาราโมเดลของผมมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมรู้สึก ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วเพราะว่าถ้าใครได้ติดตามคลิปที่แล้วนะฮะจะเห็นว่า1ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้งพอสมควรแล้วเราเอาที่ตรงนี้ฮะมาขุดเป็นหนองน้ำนะฮะและวันนี้1ปีผ่านไป ดูดิฮะความอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้นครับ กล้วยของผมปีที่แล้วที่มาปลูกไว้ ก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะฮะซึ่งวันนี้ มีลูกแล้ว แล้วก็ สามารถกินได้แล้วและถ้าเราปลูกไว้เยอะ เราให้เพื่อนบ้านกินก็ได้ครับเพื่อความอิ่มใจนะฮะบอกเลยแล้วก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ครับมี นี่ฮะมาดูนี่ครับ ต้นไม้มีถึง3ต้นอยู่ในกอเดียวกันนั่นก็คือต้นกล้วย ต้นป่าสักต้นสักและต้นยางนานะฮะทำไมถึงต้องเอาสักและยางนามาอยู่ใกล้ๆต้นกล้วยครับเพราะว่าถ้าเรานึกถึงช่วงที่เรามาปลูกใหม่ๆเนี่ยที่ดินค่อนข้างแห้งแล้งพอสมควรครับแต่กล้วยเนี่ยเขาจะสามารถ กักเก็บน้ำได้ค่อนข้างเยอะทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยเกิดบริเวณโคนต้นครับและจะทำให้ต้นสักก็ดีหรือว่ายางนาก็ดีเนี่ยเขาสามารถเติบโตมาได้โดยที่ไม่แห้งตายไปนี่คือข้อดีของต้นกล้วยอีกหนึ่งอย่างครับเป็นการเก็บความชุ่มชื้นฮะ ดูหนองน้ำผม ดูหนองน้ำผมสิครับ เฮ้ยชอ นี่นะฮะอุดมสมบูรณ์ไหมฮะ บอกได้เลยว่า ปลาเพียบ มีทั้งปลาดุก ปลาหมอ วันหนึ่งที่เขาโตมาก็สามารถ กินได้ แต่ถ้าเยอะหน่อยก็เอาไปขายได้นะเผื่อจะเอาไปซื้ออย่างอื่นอย่างเช่นไข่กงไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยนะตรงนู้นนาของผม ปีที่แล้วเกี่ยวไปแล้วทีหนึ่งครับ ปีนี้ก็ได้ดำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งละดำนาอีกครั้งหนึ่งละ และตอนนี้ผ่านไปเดือนกว่าๆครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ย วันนี้มีโอกาสมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ฮะทำจากขี้วัวก็จะทำให้ ข้าวแปลงนี้เนี่ย เป็นข้าวอินทรีย์ แล้วก็ดินก็จะเป็นดินดีด้วยนะฮะอย่าไปใช้สารเคมีนะครับ อะไรที่มันเป็นธรรมชาติอ่ะเราใช้ได้ดูสิครับ สวยงามมาก แล้ววันนี้มีโอกาสได้ ใส่ปุ๋ยชีวภาพไปด้วยนะฮะ และนี่ ก็คือโคกหนองนาดาราโมเดลครับท่านผู้ชมครับที่ผมเองก็มีโอกาสได้มาทำ1ปีผ่านไปความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น และต่อไปในอนาคตอีก5ปี10ปีพื้นที่ตรงนี้นอกจากจะเป็นพื้นที่ต้นแบบแล้วพื้นที่ตรงนี้ ยังจะกลายเป็นป่า
ต้องบอกว่าเป็นโคกหนองนาดาราโมเดลนะฮะมีทั้งคุณแพนเค้กทั้งพี่บอยเนี่ยไปทำให้เห็นเลยว่าโอ้โหพอลงพื้นที่ไปทำกันจริงๆแบบนี้มันก็สามารถเป็นทางเลือกทางรอดหนึ่งของชีวิตโดยเฉพาะหลังโควิด
ค่ะ
-19 หลายคนบอกว่าแหมที่ผ่านมาทุ่มเทชีวิตทุ่มทุนทุ่มแรงกายแรงใจให้กับการทำงานในระบบภาคอุตสาหกรรมแต่ปรากฏว่าคำตอบสุดท้ายของชีวิตที่ชีวิตจะมีความสุขและอยู่รอดได้ก็คือการปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูกโดยเฉพาะให้ธรรมชาติดูแลกันเองแบบโคกหนองนาโมเดลถือว่าสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนไทยได้เลยนะฮะ
ค่ะ